เรายังอยู่ใน EP ของโรงงานที่รักนวนคร สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นเล่าให้ฟัง หลังจากที่ผมวางแผนแล้วว่าผมจะต้องลาออกแล้วแหละ ก็เลย ไปเรียนต่อครับ คนที่เรียนต่อนะ ไม่รู้เด็กสมัยนี้คน เรียนปริญญาน้อยมากนะครับ เท่าที่ดูนะ เท่าที่สังเกตดูจากอะไรอ่ะ มึงดูจากอะไร ดูจากหอพัก หอพักคนจะไม่ค่อยเต็มอะเนี่ย แถวแถวบ้านผมก็มีเนี่ยจันทร์เกษมเนี่ยไม่ค่อยเต็มฮะหอพักเต็มเลย แต่ว่าไม่ค่อยมีคน คนก็รู้สึกเขาจะเรียนมหาลัยกันน้อยลงดูจากเทรนด์ในข่าวนะฮะยุคนี้มาถึงขนาดแม่งไม่เรียนหนังสือกันแล้ว <laughs> คือเราสามารถ ประสบความสำเร็จได้มีงานได้ในหลาย ๆ ด้านแก๊ปไบค์วิ่งกันเกลื่อนเลยใช่ไหมทุกวันนี้ กูจะไปขับเขาบ้าง <laughs> นึกภาพออกไหมมันมีงานหลาย ๆ ด้านครับ มันมีงานหลาย ๆ ด้านที่เขาอาจจะไม่ qualify วุฒิปริญญาตรีแล้วก็ได้ วันนี้คุณมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน license คุณก็ขับเลย แต่ผมไม่เคยไปขับนะ ผมยังไม่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง แกก็เล่าบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างแล้ว มันไม่ใช่ว่าเอาปริญญามาให้แม่จ้าอะไรเงี้ย มันผมว่ามันผ่านยุคนั้นแล้ว แต่ก็อาจจะยังมีนะ อาจจะยังมีนี่พูดแบบคนดูนะ ไม่ได้แบบรู้จริง ไม่ได้เป็นนักวิชาการอะไรมีตัวเลขมายัน เอาความรู้สึกล้วนๆนะ เอาความรู้สึกล้วนๆ เพื่อนๆรู้สึกไงอะรู้สึกเหมือนกันไหม ถ้าปริญญาตรีไม่เรียนปริญญาโทมันจะเรียนกันไหม เอาแน่นอนปริญญาโทไม่เรียนปริญญาเอกจะเรียนไหมผมนี่เคยมีความคิดด้วยนะ มีความคิดว่าเฮ้ยเราเป็น PhD ดีกว่า เรียนจบปริญญาเอกมากเลย มีโอกาสไหมมี ผมมีโอกาสในการจะเรียนปริญญาเอกหลายรอบแล้วครับ เพียงแต่ว่า มันยังไม่มัน เคมีมันยังไม่พอดีกันอ่ะ เรายังมีความสุขกับการหาเงินของเราอยู่อ่ะแล้วก็โอเคผ่านไปก่อน เคยมีช่วงหนึ่งด้วย เกือบจะได้งานแล้ว ไปเป็นอาจารย์อยู่มหาลัยด้วย มีช่วงหนึ่งด้วย <laughs> แต่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะครับ เกือบละ ทีนี้พอผมเรียน จะต้องต่อปริญญาโทแล้ว เราก็จำเป็นจะต้องดูว่าเฮ้ยจะเรียนอะไรวะ มันก็มี โทภาคค่ำก็มี โทเสาร์อาทิตย์ก็มีแต่โท full time ผมไม่สะดวก เป็น Executive ปริญญาโทก็มี มันมีเยอะนะ ลองไปศึกษาดูครับ มันมีหลากหลายเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราจะออกจากที่เดิมไอ้เหี้ย กำประสบการณ์ไปกับวุฒิเดิมไป มันก็ได้แค่นั้นน่ะ มีอย่างอื่นแนบไปหน่อยไหม มันน่าจะดูดีหน่อยใช่ไหมมึงต้องเป็นคนที่มีอะไรเหมือนคลิป EP แรกๆที่ผมบอกอะมึงต้องมีอะไรสักอย่างอะเขาถึงจะต้องหันมาดูมึงอะมาเอามึงอะ ก็ต้องมีอะไรสักอย่างครับ อ่ะเรียนบริหารแล้วกันไหมบริหารธุรกิจ MBA เรียนแม่งเลย โอเค ตัดสินใจเรียนก็ เรียบร้อย คู่ขนานไปกับการทำงานเพราะว่าผมวางแผนแล้วว่าผมก็จะต้องลาออกสักทีนะครับ ไอ้ระหว่างเรียนก็เรียนไปฮะทำงานก็ราบรื่นดีมีคนมาช่วยเยอะแยะมากมาย แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นฮะ <laughs> นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันอยู่ที่ว่า EP นี้ผมตั้งใจว่าจะมาพูดเรื่อง งานในโรงงานมันก็มีหลายอย่างนะครับแต่มันมีงานบางอย่างที่ผมแม่งไม่ชอบเลยโคตรเกลียดเลยโคตรเบื่อด้วยเบื่อจริง แต่มันเป็นงานมึงเลยนะนั่นคือการประชุมอะ มันจะมีประชุมไม่ใช่ประชุมในแผนกนะประชุมในแผนกสนุกเหมือนเราอยู่กับพี่น้องแล้วอะไอ้สนุกเฮฮา สนุกสนานกันคนนั้นคนนี้เจอหน้ากันตลอดอะไรเงี้ยแต่ไอ้ประชุมนอกแผนกก็ไม่สนุก ยิ่งประชุม quality ด้วยไม่สนุก quality คืออะไรประชุมเกี่ยวกับพวกคุณภาพสินค้า อ้าวแล้ว input ของพวกนี้มันมาจากไหนอ่ะ มันมาจาก QC ไง จำนรกที่ผมบอกได้ไหมยมบาลเทวทูตเทวอะไรนะแถวๆนั้นน่ะ <laughs> แถวนั้นเลยลูกน้องยมบาลน่ะนั่นแหละ ข้อมูล input จะมาจากตรงนั้น ทุกๆแผนกที่ทำงานแล้วไปส่งที่ QC ปรากฏว่าเขาเจอปัญหาโป้ง เกิดอะไรขึ้น ของเอามาตรวจสอบแล้วที่หน้างานตรวจแล้วนะมึงแน่ใจนะมึงลากไป QC นะโอเคมั่นใจพี่ครับลากไปเลยขาสั่นแต๊ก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 ลากไปเลย ปึ้งเขาก็ตรวจแบบเว้ยตรวจที่มึงทำนั่นแหละ ว่าไอ้ที่มึงทำมาวัดกับแบบมันตรงกันไหมมึงคิดว่าตรงมาโอเคมาเจอที่นี่เรียบร้อยเกิดเสือกไม่ตรงขึ้นมามานี่ อันเนี้ยไม่ตรงกับแบบรูเลื่อน แผนกอะไร ปุ๊บปั๊บปั๊บส่วนงานไหน ตอบ ลงปักปักปึ๊กบอกลูกพี่มึง มานี่ นั่นแหละนั่นคือข้อมูล input ว่าเฮ้ย ไอปัญหาพวกเนี้ยไอปัญหารูไม่มีไอปัญหารูมันไม่ตรงขนาดไอปัญหาของการเชื่อมแล้วมันไม่ขนานไอปัญหาพวกเนี้ย เราจะแก้มันยังไงวะนั่นก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้น input ของมันประมาณนี้แล้วเขาก็จะเอาไอ้ข้อมูลพวกนี้ของหลายๆแผนก โยนกันขึ้นไปประชุมกันนะครับข้างบนว่าเราจะต้องไปทำรายงานนะแม่งมีงานมาให้กูอีกแล้วอ่ะเฮียทำผิดอีกแล้ววะอะไรเงี้ยแล้วก็ปุ๊บขึ้นไปประชุมไปรายงานอะไรก็ว่าไปฮะไปรายงาน performance ของหน่วยงานที่คุณดูแลอยู่มีที่อะไรก็ขึ้นไป เขาก็จะมีหน่วยมาดูส่งข้อนี้นะได้ทำการแก้ไขแล้วนี่คือการทำงานแบบต่อเนื่องครับเจอปัญหา หาสาเหตุแก้ไขมันซะมึงมีหน้าที่ไปพูดบอกกับญี่ปุ่น 3-4 คนที่เขาอยู่บนนั้นน่ะประธานก็มีนะเว้ยมันเป็นประชุมใหญ่มากเลยนะประชุมทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ1 หรือ 2 หัวข้อเพราะฉะนั้นอย่ากรุณาสร้างหัวข้อเยอะมึงจะเหนื่อย เพราะว่าพอมีปัญหามาปุ๊บเราก็จะต้องไปอ่านหาแนวทางแก้ไขแล้วก็ปฏิบัติแล้วมันเป็นยังไงเกิดซ้ำหรือไม่ ปัญหาได้ถูก corrective action แล้วหรือไม่แก้แล้วหรือยังเป็นอย่างนั้นน่าเบื่อไหม โคตรน่าเบื่อเลยมันโคตรไม่อยากไปเลย แม่งวันพุธแม่งแทบจะวันลา เฮ้ย พี่หน่วยเขาแทนหน่อยเป็นอะไรเป็นที่อะไรสักอย่างพรุ่งนี้ไม่ว่า ไม่ค่อยอยากไป ไม่อยากไปเลยไม่เอา ใครชอบมั่งยกมือ ไม่มีหรอกฮะประชุมหลายๆแผนกมานั่งดูกันอะ ชั่วโมงนึงมั้งไอ้เหี้ยโคตรเสียเวลาเลย แต่มันก็เป็นงานครับ ผมไม่ค่อยชอบไปบางทีก็อ้าวโอเครับช่วยงาน sheet metal มามั่ง อะไรอย่างเงี้ยครับคุณคิดดูนะฮะไอ้ประชุมเนี่ย หาเครื่องคิดเลขก่อนเครื่องเลขมันไหนวะเครื่องคิดเลข ผมสมมุตินะ ทุกๆการกระทำทุกอย่าง ในโรงงานเราจะมันจะมี cost ใช่ไหมฮะสมมุตินะฮะในห้องนั้นมีคนอยู่50 คน 50 คน ถัวเฉลี่ยเงินเดือนของคนในนั้นแล้วกันนะถัวนะผมเอาสัก 20,000 แล้วกัน อ่ะ เงินจะประมาณ1 ล้านบาทนะฮะของเงินเดือนของคนในนั้นรวมกันนะ50 คนนะครับ หารด้วย30 วันพอเขาทำงาน30 วันเขาได้เงินเดือนเนี่ย ต่อวันในห้องนั้นเลยนะรวมกันเลยนะทั้งวันนะคือ 33,334 บาทค่าจ้างของคนพวกนี้ แล้วเราทำงานวันละ8 ชั่วโมงเราก็เอา8หารนะ ปรากฏว่า1 ชั่วโมงนั้นน่ะ ใน1 ชั่วโมงนั้นก็คือเป็นค่าแรงของเราอ่ะ 4,167 บาทในการประชุมครั้งนั้นของ วงนั้นน่ะประชุมนั้นน่ะตีซะว่า 5,000 อ่ะวงนั้น 5,000 เนี่ยที่นั่งกันอยู่นะ 5,000 นั่งคุยนั่งเสียเวลากันชั่วโมงเนี่ยกินเงินเดือน 5,000 เงินเดือนบริษัท แล้ว 5,000 มันจะประกอบไปด้วยหลายๆแผนกนะผมสมมุติว่า5 แผนกนะคิดง่ายๆก็แผนกละ 1,000 บาท วันนั้นนะ นึกภาพออกนะผมกำลังบอกว่าเฮ้ยเรามีต้นทุนนะในการที่เราประชุมอะ ถ้าเราไม่ประชุมมึงประหยัด 5,000 เลยนะน่ะ โรงงานจะประหยัด 5,000 บาทโดยที่คุณต้องไปทำอย่างอื่นนะไม่ต้องมานั่งประชุมอะไร แต่ปัญหาเขาพบว่าเฮ้ย ที่โรงงานคนญี่ปุ่นเขาเล็งเห็นว่าการแก้ปัญหาแนวทางการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาอย่างสมบูรณ์แบบ งานทุกงานแม่งมีปัญหาหมดแหละแต่ถ้าเจอแล้วมึงจะแก้มันยังไงแล้วจะแก้ไงให้มัน smart พอแก้เสร็จ smart สมองมึงพัฒนา นี่แหละคือความหมายของมันคือว่าแล้วสมมติไปเจองานงานหนึ่งนะครับแค่ลืมเจาะรูไปหนึ่งรูเนี่ยหรือเจาะรูผิดเปลี่ยนเครื่องมือผิดมี instruction ที่ไม่ดีมีการทำงานที่ไม่เอาใจใส่ไม่มีการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้นความชิบหายมันมากกว่า 5,000 อีกนะในแค่หนึ่งอันน่ะ มันจะต้องเสียเวลามากจะต้อง stop line การผลิตคนก็จะต้องมาจัดการไอ้รูเนี้ยเราไม่รู้ว่าไอ้รูเนี้ยมันจะมีมาอีกหรือเปล่าอ่ะดิ ใช่ไหมนั่นแหละความหมายของการประชุมของเขาโคตรน่าเบื่อเลย <laughs> อ้าวแล้วใครมาบอกมึงครับ ผมคิดเองผมนิมิตเอาเอง นิมิตในมุมของ ของ cost ต้นทุนมึงไปนั่งมึงเดิน8ชั่วโมงเนี่ยต้นทุนที่เขาจ้างมึงอ่ะบริษัทได้อะไรบ้าง คุ้มไหมคุ้มหรือเปล่าที่เขายังจะเอามึงอยู่เนี่ยหรือต้องมีความรับผิดชอบอะไรบ้างนั่นแหละที่เขาจ้างคุณไปก็คือจ้างคุณมาทำเนี่ย คือเราเรียนมาเพื่อเป็นลูกจ้างอ่ะให้เขามาจ้างเราไปทำเหี้ยอะไรก็ได้ให้มันคุ้มค่าเงินเดือนหน่อยได้โปรด เป็นประมาณนั้นนะฮะ <laughs> แล้วผมคุ้มค่าไหมไม่คุ้มเลยฮะ <laughs> ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ทำบ้างแต่กำลังบอกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่ผมไม่ชอบเลยนะไองานประชุมนอกแผนกเนี่ยไม่สนุกงานประชุมแผนกสนุกดีเจอหน้ากันทุกวันเป็นไงพี่สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ประชุมเองประชุมอู้นี่ก็สนุกนะมันก็นั่งเล่นตีเงินแบบเมื่อกี้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยบริษัทเสียเงินเปล่าๆมีนั่งคุยกัน เรียกว่ากระชับความสัมพันธ์มีอะไรมานั่งเคลียร์กัน แล้วปัญหาพี่แม่งเกิดที่ QC บ้างป่าวะแรกๆก็มีครับหลังจากที่ผมไปดีลกับนรกมาแล้วที่ผมบอกปัญหาก็ไม่ค่อยมี ทำไงอ่ะ เขามีอะไรก็จะมาเรียกผมเงียบๆตีตี หัวหน้าวีโทรศัพท์ ฮัลโหลว่าไงพี่ ว่างไหมลงมาข้างล่างหน่อยมีอะไรอ่ะ งานผิด ปั๊บลุกเลยเหี้ยลุกปั๊บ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 ลงไปเลย <laughs> เขาจะบอกกูอย่างนี้จะไม่มีใครรู้เลยนะไม่มีความรู้เป็นความลับระหว่างเรา มาถึงวิ่งว่าไงครับพี่อันนี้เลย รูตรงเนี้ยมันไม่มีอะสิในแบบมันมี เจาะไหม ไปเอาไปเจาะกันปกปิด แอบเจาะกันหลังตู้ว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 ัดเจาะเรียบร้อย มีรูแล้วกูเสกขึ้นมาละเรียบร้อยไปเข้าสี เป็นอย่างนั้น <laughs> เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นผิดมีผิดบานเลย แต่เขาไม่บอกใครเขาบอกกู เขาบอกกูตีตีเอาอีกแล้วไอ้สัตว์โทรศัพท์ดังโยนเลย <laughs> งานผิดครับผมไปละลงไปเฮีย บอยไม่มีใครรู้หรอกงานปกปิดพวกนี้เก็บเอาไว้ มันก็ผิดกันได้บ้างนะมันผิดจากได้หลายอย่างผิดมาตั้งแต่แบบเลยก็มี แม่งผิดมาตั้งแต่ต้นทางแบบนะคือทำแบบนี้แอปพูมาแล้วแต่แบบตัวนั้นน่ะมันผิดมาจากต้นทางเราทำมาถูกแล้ว engineering ก็วิ่งมาแก้วิ่งมา พวกเด็กมาใหม่ที่เขารับผิดชอบแต่ละโมเดลอ่ะพอมาแผนกนี้ก็ต้องมาผ่านกูก่อนใช่ไหม มึงจะเดินอะไรมั่วตัวไม่ได้ นั่งก่อนนั่ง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 อ้าวว่าไง มีอะไรอยากจะให้พี่ทำให้เหรอเฮียกูก็เรียก engineer มาล้อมเลย <laughs> มึงทำผิดใช่ไหมมึงสารภาพกับพวกกูมาดิ ครับพี่ครับงานมันไม่เกี่ยว ผิดกูเรียกว่าผิดสาย1 นาทีเขาเรียกว่าสายเข้าใจใช่ไหมครับพี่ครับตกลงมึงผิดไหมมึงสารภาพมา ลืมครับพี่ลืมใช่ไหมอาจจะให้กูทำอะไรอะฮะ ต้องการให้กูทำอะไรให้อะ เจาะไอ้รูตรงนี้เราจะเพิ่ม เจาะเยอะนะเนี่ย รูขนาดนี้ต้องโฮซอนะ งานมันยากนะมันช้านะเอาเมื่อไหร่เนี่ยรีบเปล่าเดี๋ยวเจาะไม่ตรงเจาะตรงไม่ตรงต้องทำจิกไปเจาะด้วยนะนั่งสั่นแง่แง่แง่ล้อมเลยล้อมเลยเหี้ยไอ้พวกที่เหลือถามว่าตุ้มตามตุ้มตามใส่พี่พอแล้วสงสารมัน <laughs> ก็ลงไปก็มีครับคือความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องที่มันจะโอ้โหมึงไม่เคยทำผิดเลยไงวะมันก็มีบางทีงานมันเปลี่ยนโมเดลมาคือเด็กมันก็ไม่ได้ผิดอ่ะมันก็ผิดมาจากต้นทางก่อนหน้านั้นอีกอ่ะคือเขาคิดจะเติมไอ้นี่เข้าไปลูกค้าสั่งพิเศษก็ spoil ลูกค้าหน่อยอ่ะเติมพัดลมนี่ไป1 unit แบบปล่อยมาแล้วไม่มีรูนี้โอเค เขาใส่เข้ามาแล้วก็มาใส่ไปพอใส่มาขณะที่ผลิตของแม่งก็อยู่กลางทางอ่ะนึกภาพไหมเหมือนไล่กันมันลั่นมาเรื่อย สักพักนี้เฮ้ยสั่งเปลี่ยนเขาวิ่งมาก็เจาะตรงเนี้ยปูดึงออกจากลายแล้วก็ไปแก้ปัญหามาแล้วก็โยนมันขึ้นไป มันจะทำให้แผนก ลายการผลิตสะดุดหน่อยเหมือนมี ลำเลียงอะไรมาแล้ว พี่จะหั่นปลาตัวนั้นอ่ะพี่ปลาตัวนั้นมีปัญหาพิเศษปุ๊บก็ต้องหยุดสายการผลิตแล้วก็ต้องดึงปลาตัวนั้นออกมานึกภาพออกนะครับแล้วก็ปล่อยให้สายการผลิตปกติรันต่อไปแล้วเราก็มานั่งลุมแก้ปัญหากับไอ้ปลาตัวเนี้ย เฮ้ยมันปลาผิดมาตั้งไหนวะอะไรเงี้ยทีแรกบอกจะเอานี่ลูกค้าบอกไม่เอาละเนี่ยไอ้ปัญหาพวกนี้แหละปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในรายการผลิต ในทุกๆงานนะครับ ในทุกๆงานมันก็จะเกิดแบบเนี้ย ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ต้องคุยกัน ใช่ไหมเขาถึงกับให้คนเราแบบสนิทกันไงเวลาคุยมันจะได้ไม่แรง แลกเปลี่ยนกันทีข้าทีเองเหมือนกัน นะครับเหมือนกันบางที มาจากต้นทางผมจะ สนิทกับ engineering มากเขาจะเป็นฝ่ายทำแบบอะแล้วบางทีการทำแบบนะครับ การทำแบบเขาต้องมาดูเครื่องมือด้วยนะเครื่องจักรว่าหน่วยงานที่เขาออกแบบไปแล้วว่ามันทำได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น โรงงานผมมีเหล็กแผ่นขนาดนี้แล้วกันนะผมสมมุตินะทำมีเหล็กแผ่นนะที่พร้อมจะทำอะไรก็ได้กับมันนะแต่แผ่นแค่นี้นะ แต่วันดีคืนดีคุณไปออกแบบ ที่มันมีความยาวมากกว่าไอ้แผ่นเหล็กที่มีอ่ะ สมมติเนี่ยตูดมันเกินมาแล้วแผ่นเหล็กนี่ใช้ไม่ได้นะไม่ว่าจะมายังไงใช้ไม่ได้ต้องแยกเป็น2ชิ้นพอแยกเป็น2ชิ้นงานมีรอยต่องานมีรอยต่อทำให้มันทำง่ายทำยากขึ้น มึงจะเอารอยต่อไหมล่ะหรือมึงจะสั่งเหล็กมาให้กู วิธีที่1เอารอยต่อเพิ่มรอยต่อไปเลยก็ทำได้ครับเพิ่มเป็น2ชิ้นก็ได้หรือเอา2ชิ้นนี้มาเชื่อมรวมกันให้มันเป็นชิ้นเดียว ถ้ามันทำไม่กี่ชิ้นมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกงาน prototype อ่ะ งานนานๆทำทีอ่ะเนี่ยทำไอ้ชิ้นนึงมาแปะตรงเนี้ยเชื่อมแล้วก็ขัดให้มันเนียนๆ1ชิ้นพี่ชิ้นเดียวงานนี้ไปโชว์ที่เยอรมันโอเคเราจะไม่ซื้อเพิ่มโอเคเดี๋ยวกูจะเอามือเชื่อมที่ดีมาเชื่อมให้มันไม่พังกันแล้วกัน วิธีที่2สั่งเหล็กมาเลยเหล็กที่แม่งยาวเท่าวันนี้ สั่งมาเลย ถ้าเขาขายเป็นแผ่นก็เอานะแผ่นเท่าไหร่รถวิ่งมาอ้าวแล้วแต่นะหรือเขาขายเป็นแพ็คมึงใช้เยอะไหมอ่ะ พี่ใช้แผ่นเดียวเอาแบบนี้ง่ายกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยได้ความยาวเท่ากันเลยที่มึงต้องการเลย วิธีที่3ทำไงอ่ะ ใช้บ่อยไหม ใช้ก็นานๆพี่ 4-5 เครื่อง 4-5 เครื่องไม่เท่าไหร่พี่ 20-30 เครื่อง เอางี้ แบบตัวเนี้ย แก้ให้มันอยู่ในแผ่นนี้ได้ไหมไอชิ้นเนี้ยมึงทำให้มันเล็กลงเท่านี้ได้ไหม ได้พี่บางอย่างเราบีบได้อะโอเคแล้วแต่เห็นไหมเนี่ยแหละนี่คือปัญหา เชิงวิศวกรรมที่เราจะต้องมานั่งแก้สมการกันสมการมันเป็นแบบนี้ แล้วแต่จะตั้งมาพอผ่านด่านแรกไปแล้วเครื่องมือมีไหม เครื่องมือที่จะทำเนี่ยสมมุติจะเจาะรูวงกลมเนี่ยเจาะรูวงกลมขนาดพิเศษเนี่ยเป็นรูแบบ imperial อ่ะไม่ใช่รูเมตริกอ่ะรู้จักหน่วย imperial นะหน่วยรูเป็นนิ้วอ่ะ มันจะต่างกันนิดๆแต่มึงต้องเอาเป๊ะๆเลยอ่ะสว่านนิ้วมีไหม สว่านที่แบบ 9/16 อะไรเงี้ยมีไหมเป๊ะๆเลยนะต้องรูเท่านี้เท่านั้นนะพี่ สว่านมีไหม ไม่มีทำไง มีสองทาง เปลี่ยนขนาดรูซะให้มันตรงกับสว่านที่กูมีก็ซื้อไอ้สว่านดอกนั้นมาให้กูทำ ประมาณนี้ครับ ไม่มีพี่ไม่มีไม่เปลี่ยนด้วยจะเอาอ่ะ ได้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับนั่นก็คือเครื่องตัดเลเซอร์ครับ ตัดเลยเลเซอร์เหมือนกันดั้มอ่ะ มีก็ตัดเหี้ยอะไรก็ตัดดาบ Star Wars lightsaber เสียบจุกเข้าไปเลยมันจะเป็นรูเท่านั้นเลยมีใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยใช้เครื่องจักรมี เครื่องจักรมีนี่แผนกกูมีนี่เครื่องเลเซอร์มึงจะเอารูอะไรอ่ะ ไม่ ขอให้มึงออกแบบให้ตรงก็แล้วกัน เห็นไหมมันจะมีวิธีการหลายๆแบบในการแก้ปัญหางานของแต่ละงาน ประมาณเนี้ยมันก็บงเบงบงเบงตีกันไปวันๆก็เป็นเงี้ยแก้แบบไอ้ทีมแก้ถ้าช่วงไหนโมเดลเยอะแม่งแก้บ่อยเฮียไม่ได้มาคนเดียวแม่งมากันเป็นฝูงเลย ขี่ม้ากันมาเลย นั่งกันมา4 คนมาตัวนึงมาแล้วตุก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 ข้าเอาสารมา สั่งแก้ไขแบบ4แบบนี้เอาแล้ว ก็มากันครับคือหลุดเข้าเมืองมาแล้วไงพี่ต้อกูปล่อยเข้าเมืองมาแล้ว <laughs> วิ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อย ไอตัวนี้หลุดประตูเวลาเข้ามาแล้วพี่ต้อกูเป็นทอ อุดประตูเวลาอยู่อุดไม่หมดหรอกก็มีวิ่งมา 3-4 ตัว อ้าวตั้งรับลุย ก็รับงานมาครับแล้วก็ค่อยๆแก้ไปก็แก้ด้วยกัน จริงๆเขาไม่เอาเป็นเอาตายหรอกไอ้พวกงานพวกนี้คือเขาก็ปล่อยนะมันไม่ใช่ process ปกติงานพวกนี้มันมีการแก้อยู่เสมอเลยงาน prototype model one งานโชว์เยอรมัน1เครื่องอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาการเปลี่ยนแปลงจะเกิดตลอดเวลานิมิตจากแผนกต้นทางที่เป็นญี่ปุ่นหรือมามันจะเกิดนิมิตตลอดเวลา ที่นี่กูว่าจิตเวชแล้วนะ กูว่าตรงนั้นน่ะเป็นอะไรสักอย่างที่หนักไป เปลี่ยนตลอดเวลาต้องเอาข้อมูลเข้ามาแก้ของขาดของเทียบสเปคแล้วก็สั่งเปลี่ยนมาเพิ่มหม้อน้ำ unit 2หน่วยใส่เทอร์โบไปเลย เปลี่ยนมาแล้วก็ไล่เปลี่ยนเปลี่ยนยันเสร็จแล้วก็ยังมีเปลี่ยนก็ยังมีฮะทำ part เพิ่มทำตู้ไอ้นี่เข้าไปเติมหน่อยบวกนี่บวกนี่ โมไม่ได้แล้วเพิ่มปั๊มแล้วกันเปลี่ยนปั๊มไม่ได้แล้วต้องเพิ่มก็มาอย่างเงี้ย แล้วก็ไป แล้วพอไป test เจอปัญหาก็กลับไปแก้ไขต้นทางแล้วก็วน จนมันกลายเป็นโมเดลปกติ อย่างที่บอกไอ้แผนกผมเขาไม่ค่อยซีเรียสหรอกเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดได้เป็นปกติแต่ปัญหาในรายการผลิตปกติมีงานเกิดผิดปกติขึ้นมามันไม่ควรเกิดปัญหานั่นมันจะหนักกว่าแผนกกู เขาก็เลยซัด sheet metal กันเละเทะเลยนะ <laughs> นึกภาพออกไหมงานที่ทำทุกวัน 40-30 ตัวเขาทำมา10 ปีแล้วแม่งยังผิดวันนี้อีกอ่ะ มันควรจะแก้ไขสุดท้ายบางทีมาเจอที่แบบห่วยก็มีแบบเขียนมือยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นดิจิตอลทั้งหมดยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น AutoCAD ทั้งหมดมีฮะ แล้วมันก็ผิดจริงๆแล้วมันก็เพี้ยนจริงๆก็แบบสมัยก่อนมันเขียนด้วยมือตัวเลขไม่ชัดอ่ะซีล็อกซ้ำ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 จนแม่ง วาดใหม่ไหม <laughs> ก็มีครับก็มานั่งวาดนั่งเก็บกันก็มีก็คือทำ database ไล่ๆกันมา พอขวนปัญหาเจอขุดไปขุดมาไอ้เหี้ยเจอแผนกที่กูนี่หว่าที่แม่งผิดมันที่กูเลยต้นทาง เป็นอะไรวะ เป็นผู้ต้องหาร่วมอย่างเงี้ย <laughs> ก็ทำงานแบบไม่ชัดแต่แม่งก็ยังทำมาดูหน้าหนาที่เขายกมือแล้วก็ถามกูก็จบ ไม่ถามเงียบเงียบ แล้วก็ทำจนมันเสร็จดันดันดันไปอ่ะงานมันเยอะคนใครมันจะตรวจทันแต่ไปติดอยู่ที่นรกไงสุดท้ายถ้ามาก็เข้ากูไปเข้าศาลกับเขาด้วยก็มี ก็เป็นอีกแนวทางนึงนะแค่มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแผนกนี้มัน ไม่ใช่แผนกนี้ดิประชุมผมไม่ชอบประชุมเลยแต่มันเลี่ยงไม่ได้ครับ เขาจ้างงานคุณมาแล้วเขาให้ทำเหี้ยอะไรก็ต้องทำเขาบอกคุณทำเป็นอะไรก็ต้องเป็นวันดีคืนดีก็ให้ ไป จปอย่างเงี้ยเป็นจปอ่ะมีแขนมาหน่อยเอาละเขาเริ่มมีงานอะไรรอบๆให้ทำแล้วเขาทำอ่ะ มึงไม่ใช่นายตัวเองอ่ะเขาก็ต้องจ้างเขาต้องบอกมึงอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีงานพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าคุณรู้สึกว่า มันไม่โอเคว่ะนั่นแหละผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย มันต้องลาออกแล้วว่ะเดี๋ยวติดตามต่อฮะ